อ่ะสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา
กดถ่ายยัง
แนะนำวิธีตรวจสอบนะครับเบื้องต้นก่อนการใช้งานนะครับของรถยนต์นะครับ อันดับแรกเราต้องเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ อ่า จุดเปิดฝากระโปรงของเราจะอยู่ อยู่ช่วงประมาณใต้พวงมาลัยนะครับเราก็ดึง เราก็ดึงล็อกตัวปลดล็อกนั้นออกมานะครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำการเปิดฝากระโปรง ที่ฝากระโปรงจะมีตัวกดนะครับปลดล็อก นะ ถ้าไม่เห็นเราก็ก้มลงส่องนะครับ ดูแล้วก็เปิดล็อก นะ แล้วก็ใช้ เหล็กค้ำฝากระโปรงค้ำนะครับ ตัวปลดล็อกก็คือตัวนี้ อ่าปลดล็อก เพื่อเปิดฝากระโปรงนะครับ สำหรับอันดับแรกที่เราต้องตรวจสอบก็คือ ระดับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ก็คือชักสายวัด ของน้ำมันหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่องออกมานะครับอันดับแรกเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ โดยใช้ผ้าสะอาดเช็ด แล้วเราก็จุ่มลงไปใหม่นะครับ อ่า แล้วดึงขึ้นมา ตรวจสอบ สังเกตว่า ระดับน้ำมันเครื่องของเรา นะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ เกินระดับนะครับ น้ำมันเครื่องเกิน ข้อเสียของน้ำมันเครื่องเกินเป็นไงครับ เครื่องยนต์ มันจะอืดนะครับ จะอืด นะ อันนี้น้ำมันเครื่องเกิน ถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องปกติจะอยู่ใน ระดับนี้นะครับนะอยู่ระดับนี้ จุดบนนะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้ระดับน้ำเครื่องจะอยู่ที่ ที่มันปกติจะอยู่ที่จุดบนนะครับ ถ้าเลยจุดล่างลงไปนั่นแสดงว่าอันตรายแล้ว เครื่องยนต์อาจจะพังได้นะครับ นะ อันนี้น้ำมันเครื่องนะครับ ต่อไปนะครับเป็น ตรวจสอบระบบอ่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ เอ ที เอฟ นะครับ ตรวจสอบระดับน้ำมันเกียร์นะครับ การตรวจสอบระดับน้ำมันเกียร์จะมีอยู่สองแบบก็คือ ตรวจตอนขณะเครื่องยนต์ร้อนและขณะที่เครื่องยนต์เย็น มันจะมีสองระดับแต่ ของเครื่องยนต์คันนี้ จะมีอยู่ระดับเดียวนะครับ ให้อยู่ในขีด นะในเลเวลนะครับ ระดับนี้บนสุดนะครับ ถือว่าปกติ แต่ถ้า สูงเกินไปหรือต่ำเกินไป เราต้องทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับน้ำมันเกียร์ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์จะอยู่ที่ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ขึ้นอยู่กับเกรดของน้ำมันหล่อลื่นที่เราใช้นะครับ นะ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ ระดับ น้ำมันเบรก ตัวนี้น้ำมันเบรก ที่เราสังเกตคือ น้ำมันเบรกของคันนี้ จะอยู่ต่ำกว่าระดับปกติระดับปกติจะอยู่ที่ max อ่า max กับ min นะครับ max กับ min แต่ของรถยนต์คันนี้ จะอยู่ระหว่างกลางนั่นหมายความว่าน้ำมันเบรก ไม่ได้อยู่ในระดับ ที่เหมาะสมระดับที่เหมาะสมจะอยู่ที่ max นะครับอันนี้ต้องเติมเพิ่มนะครับต้องเติมเพิ่ม แสดงว่าระบบเบรกมีปัญหาอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งรั่วเพราะจริงๆระบบระบบเบรกมันเป็นระบบปิดนะครับ ระบบปิดจะไม่น้ำมันเบรกจะไม่สามารถไปไหนได้เลย นะมันจะไม่แห้งหรือลดระดับจะลด ระดับของน้ำมันเบรกจะลดในระดับเดียวก็คือถ้าเบรกหมดมันก็จะยุบลงนิดนึงนะครับแต่ถ้ามันหายไปเยอะขนาดนี้แสดงว่าระบบเบรกของเรามันเป็นยังไงครับ รั่วนะครับต้องตรวจสอบแล้วนะครับอันนี้ระบบน้ำมันเบรกต่อมาดู น้ำหม้อน้ำนะครับอันดับแรก ถ้าเป็น รถยนต์ที่ไม่มี ฝา <coughs> เปิดฝาหม้อน้ำไม่ได้เราก็ดูที่หม้อพักนะครับเดี๋ยวชักมาดูใกล้ๆเลยนะครับ ให้เราสังเกตมันจะมีอยู่สองระดับ นะสองระดับ อ่า มินกับ max มินกับ max ระดับที่เหมาะสมก็คือ max ถามว่าน้ำหม้อพักทำไมไม่ไม่อยู่ที่ข้างบน max เพราะอะไรครับ ทำไม max มาอยู่ที่ตรงกลางกระปุก
มันจะมากเกินไปครับ
เราคิดถึงเวลาที่เครื่องยนต์มันร้อน ถ้าเครื่องยนต์มันร้อนเนี่ย น้ำในเครื่องยนต์มันจะดันดันออกมาที่ หม้อพักเพราะนั้นระดับที่เหลือไว้อยู่ก็คือเผื่อน้ำในเครื่องยนต์มันดันออกมานะ เสร็จแล้วพอเครื่องยนต์มันเย็นมันก็จะดูดน้ำในหม้อพักกลับคืนไปนะครับเพราะนั้น ซีลตัวนี้สำคัญนะครับซีลซีลยางสีดำๆนี่สำคัญ มันจะทำให้ระบบเป็นสุญญากาศเอาไว้เวลา น้ำ เวลาที่เราดูดเครื่องยนต์มันดูดน้ำกลับเข้าไปนะครับเวลาที่เครื่องยนต์มันเย็น อ่า อันนี้คือน้ำที่หม้อพักนะครับ แต่เวลาตรวจสอบจริงเราไม่ต้องชักออกมานะครับ นะไม่ต้องยกออกมา อันนี้ยกออกมาให้ดูเฉยๆให้เห็นใกล้ๆนะครับต่อมาถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เปิดฝาหม้อน้ำได้ เราก็เปิดออกมาแล้วเราก็ส่องเข้าไปดู นะ เอานิ้วแหย่ดูก็ได้ ถ้ามันเปียกแสดงว่ายังมีน้ำอยู่แต่ถ้ามัน น้ำมันลดเราก็เติมเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ข้อควรระวังของการ เปิด ฝาหม้อน้ำเนี่ย ที่อันตรายมากๆเลยเวลาที่ รถยนต์เพิ่งใช้งานเสร็จที่เครื่องยนต์ร้อนๆอย่าเพิ่งเปิด เพราะว่าแรงดันในหม้อน้ำมันสูงมาก นะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องเปิด เราต้องหาผ้ามารอง หรือ กระสอบหรือแผ่นอะไรก็ได้ที่เพราะเวลาเปิดออกมาแล้วมันจะสาด นะมันจะฟุ้งเลยนะครับเหมือนหม้อระเบิดนะครับ ต้องค่อยๆคลายเพื่อระบายแรงดันในหม้อน้ำค่อยๆให้มันฟู่ออก จนมันหมดแล้วเราถึงเปิดฝาออกมาแต่ถ้าเราเปิดพรวดทีเดียวมันก็กระจายเลยครับ ฟุ้งเลย นะเพราะข้างในมันมีแรงดันนะครับอันนี้ในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องเปิดฝาหม้อน้ำ นะครับในกรณีที่ ความร้อนความร้อนที่หน้าปัด นะหน้าปัดเรือนไมล์มันโชว์นะครับเราต้องเปิดเช็คดู ว่าน้ำมันหายหรือเปล่าอ่า ต่อมาระบบอะไรอีกที่เราต้องดู นะครับดู ระดับของ น้ำมัน power นะครับซึ่งจะมีระดับบอกอยู่เหมือนกันนะครับ upper กับ lower นะครับ ระดับที่ปกติก็คือ upper นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า lower เราต้องเติมนะครับ ซึ่งน้ำมัน น้ำมัน power น้ำมัน power ก็คือน้ำมัน น้ำมันเกียร์ออโต้ เอ ที เอฟ นั่นเองส่วนใหญ่จะเป็นเกรด Dexron ที นะครับปัจจุบันก็จะใช้น้ำมันเกียร์ออโต้เติมนะครับน้ำมัน power นะ โอเคสำหรับการตรวจสอบเบื้องต้นสุดท้าย ระดับตัวนี้ คันนี้ฝาหายนะครับอันนี้เป็นน้ำฉีดกระจกนะน้ำฉีดกระจกเนี่ยมันจะต้องเต็มตลอด เอาไว้เวลาเราฉีดล้างกระจกนะครับน้ำฉีดกระจก ส่วนลมยาง ลมยางเบื้องต้น ถ้าเราสังเกตด้วยตาก็คือมันจะไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าแรงดันข้างในมันเท่าไหร่ เราใช้สายตาดูก็ได้ว่ามันแบนไม่แบน แต่ถ้าจะตรวจสอบ เราต้องเข้าปั๊มที่มี หัวเติมลม นะครับเครื่องเติมลมแล้วเราจะตรวจสอบได้ว่าแรงดันลมของเราอยู่ที่เท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้ว ค่ามาตรฐานมันจะอยู่ตรงนี้ครับการเติมลม อ่า จะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ นี่ตรงนี้ อ่า ล้อหน้า สำหรับรถยนต์คันนี้ล้อหน้าจะอยู่ที่สามสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ ล้อหลังอยู่ที่ ยี่สิบเก้าปอนด์ ต่อตารางนิ้วนะครับ นะส่วนใหญ่รถทุกคันจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ได้เลย อ่าเราก็เข้าปั๊มไปแล้วก็กดตามตัวเลขนะครับที่ รถกำหนดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดล้อและยางที่ ที่เราเปลี่ยนใส่เข้าไปนะครับอันนี้คือเดิมๆมาจากศูนย์นะครับแต่ถ้าเรามาใส่ล้อแม็กใหม่ใส่ยางใหม่ ค่าแรงดันมันก็จะ เปลี่ยนไปนะครับแต่ค่ามาตรฐานที่เราใช้จะอยู่ที่ส่วนใหญ่อยู่ที่สามสิบสองปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับที่เติมกันทั่วไปนะครับ วันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอนะครับการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ